สวัสดีครับ ผม Mac Action ครับ เราอยู่กันที่ Royal Enfield พระราม ห้า ครับ นี่คือรถอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่หลายคนสอบถามเข้ามาครับ กับการเปิดตัวครั้งล่าสุดครับ ที่มอเตอร์โชว์นะ ครั้งนี้ครับ วันนี้ผมอยู่กับกูรูที่จะมาแนะนำเจ้ารถคันนี้ครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และนี่คือพี่ยุทธสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยุทธนะครับจาก Royal Enfield พระรามห้าครับผม
ได้เข้าเรื่องเลยครับพี่ยุทธที่มาที่ไปของเจ้ารุ่นนี้
ครับ ครับผม
ชื่อมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ
โอเค รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Classic สามห้าศูนย์ ผมเรียกว่าเป็น New Classic สามห้าศูนย์ แล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นแตกต่างจาก Classic สามห้าศูนย์ ตัวที่ผ่านมาก็คือหนึ่งในเรื่องของสีนะครับผม
อืม
ในเรื่องของฟังก์ชัน
อืม
แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อ่า ก็เรียกได้ว่าเพราะว่ามันมีสามห้าศูนย์มาก่อนหน้านี้
ครับผม
อันนี้
ใช่ครับผม
เจนใหม่
อ่า เจนใหม่ เรียกว่าเจนสองแล้วกัน
เจนสองอ๋อ
ครับผมอ่าฮะ
อย่างแรกคือรูปลักษณ์ภายนอก character รถมันเป็นยังไงก่อนนะพี่
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตามชื่อรุ่นเลยครับผม ก็คือรถคลาสสิก
อืม
นั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถตัวนี้มันกำเนิดมานานแล้วนะครับผม ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับผมอ่าใช่ครับผม
อืม สมชื่อแบรนด์เขา
อ่าฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเติมมาเล็กๆน้อยๆจากรุ่นเดิมนิดๆหน่อยๆ แต่เดี๋ยวเรามาค่อยลงรายละเอียด detail อีกทีหนึ่ง
อ่าได้
อ่าครับผม
ถ้างั้นอย่างรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยฮะ
ครับอ่าฮะ
จะเห็นอัดตั้งแต่โฉมหน้าเลย
อ่า
เพราะผมเห็นเนี่ย
ถ้า ครับ
มันมีไฟนี้มีอะไรอย่างนี้หน้าตา
ใช่ครับผมซึ่ง ซึ่งโฉมข้างหน้าเนี่ย ถ้ามองเผินๆเนี่ยจะเหมือนหน้าสิงห์
อ่าอ๋อเหรอ
อ่า จะเหมือนหน้าสิงห์ครับผมถ้ามองเผินๆอ่าถ้ามองตรงๆเนี่ยใช่
ตรงผมมองว่าแนวไหนอย่างนี้เลยเหรอ
จะเหมือนหน้าสิงห์ อ่าครับผมเพราะว่าอ่า
เขาบอกด้านหน้านะอ๋อ มีตา
จะเหมือนหน้าสิงห์มีตา อ่าครับผม
ตา
จะเหมือนหน้าสิงห์
มีหน้ามันดูใหญ่ๆ
อ่าฮะ ใช่ครับผมอ่าฮะ
นี่มีคิ้วคิ้วเป็นไง
ครับผมอ่า
จินตนาการบรรเจิดแล้ว
อ่าฮะ นะครับผม ครับผมแล้วก็
อันนี้คือจากการออกแบบเขาจริงๆเลย เขาได้แรงบันดาลใจเลย
ใช่ครับผม อ่าฮะครับผม แล้วก็ถังจะเป็นทรงรูปหยดน้ำ อ่าครับผม
อืม
ถังจะเป็นทรงรูปหยดน้ำ
นี้ก็สิบห้าลิตร
อ่าฮะ สิบสาม
สิบสามโอ้ย
ใช่สิบสาม ลิตรนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใน สิบสาม ลิตรของตัว สามห้าศูนย์ เนี่ย ระยะทางเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ โล
โอ้ยเหลือ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับข้อมืออ่าครับผมใช่ครับผม
ๆอ่าการใช้งาน
อ่าฮะ ประมาณนี้
ก็ถังรูปทรงหยดน้ำแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของ
ครับผม เบาะสองตอน
เบาะสองตอน
อ่า ซึ่งเบาะสองตอนเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถถอดแหลกทั้งชิ้นหลังออกไปทำให้เหลือเป็นเบาะตอนเดียวได้เลย
อืม แล้วถ้าเกิดเป็นตอนเดียวนี่ก็จะเป็นโล่งๆเลยเขาเรียก
อ่าฮะ อ่าโล่งเลยครับ จะเห็นเป็น
โชว์บังโคลน
บังโคลนไปเลยอ่าฮะ ครับผมก็คือสามารถถอดได้เลย
อืม
อ่าฮะ
อ่า แต่ว่าถ้าซื้อมาเนี่ย
มันจะได้เบาะ
อย่างนี้เลย
ใช่ครับผม อ่าฮะ เพราะจดทะเบียนเป็นสองที่นั่ง
อ๋อ
อ่าครับผมอ่าฮะ
เรียบร้อยไม่มีปัญหา แล้วเบาะก็ค่อนข้างแน่นๆ เฟิร์มๆ ตามสไตล์
ใช่ครับผม อ่าฮะ นุ่มนะครับผม เหมาะสำหรับในการเดินทาง
อืม
ด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม
เพราะถ้าถามผมมองด้วยไซส์ของมันตอนแรกถ้ามันก็ดู ถ้าไม่ได้บอกซีซีกันนะ มันก็เหมือนรถคลาสสิกไซส์ใหญ่ๆคันหนึ่งเลย
ครับ ใช่จริงๆจริงๆแล้วจริงๆเนี่ยด้วย dimension ของตัวรถเนี่ยมันจะเท่ากับตัวคลาสสิกห้าร้อย
อืม
ที่เคยขายก่อนหน้านั้น
เออใช่ เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูเต็มอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ ใช่ครับผมแต่เพียงแต่ว่าคลาสสิกห้าร้อยเนี่ยเอ่อตอนที่ขายตอนแรกเนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นคนละบล็อกกัน
รุ่น
ตัวนั้นจะเป็นก้านกระทุ้ง
อ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็นโซ่ราวลิ้นอ่าฮะทำให้ไม่มีการสะท้านขึ้นมาที่มือหรือว่าเท้านั่นเอง
อืม อ๋อ ขับขี่ดีขึ้นเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
อ่าถูกต้องครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของถ้าถามผมเรื่องของความประหยัดด้วย
อ่า
อ่าฮะสามารถใช้เป็น daily use หรือว่าใช้งานในเมืองได้อย่างทุกวันเลยอ่าฮะเรื่องประหยัดที่ประหยัดได้เลยครับผมอัตราเฉลี่ยประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า โลลิตร
มันก็
โดยเฉลี่ย
สบายสบายใช้ได้ทุกวัน
สบายๆครับผม อ่าฮะครับผม
ก็ที่เหลือก็ยังคงคลาสสิกเหมือนเดิมยังไฟยังเป็นพวกไฟกลมไฟกลมเป็น
ใช่ครับผม อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่นำเทคโนโลยีเข้ามาอย่างเช่นไฟเลี้ยวหน้าหลังแล้วก็ไฟหน้ามันจะเป็น
หลอดไส้ คลาสสิก
แอล อี ดี ให้
อ่าสว่างมากขึ้นหลอดไฟเลยไม่ต้องขาดกังวลตรงนี้ไป
อ่าฮะ ใช่ ถูกต้องครับผม
เพราะว่าใช้ทุกวัน
แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีก็คือเป็น Triple ก็คืออุปกรณ์นำทางเชื่อมต่อกับมือถืออ่าบนแอปพลิเคชันแล้วก็จะบอกในเรื่องของระยะการเดินทางว่าถ้าเราจะไปจากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ยอีกกี่กิโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้
อ่า อืม
อ่าฮะครับผม
ก็คือมันเป็นแอปของ Royal Enfield ฮะที่มีแต่ว่าอันนี้มันก็แสดงเป็นจะเป็นขาวดำ
ถูกต้องครับผม ใช่ ใช่แสดงเป็นสีครับผม
เป็นสีโอ้อืม
ใช่ครับผมอ่าฮะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่ามันมีเพิ่มเติมมาก็แน่นอนครับผมในเรื่องของตัว Tripper นะครับผมอย่างต่อมาก็คือตัวเลขบอกเกียร์
อ่า อืม
ซึ่งคลาสสิกตัวเก่าไม่มี
อ่าใช่ก็มาเดากัน
อ่าฮะ ใช่ครับผมอ่าฮะห้า speed ก็มีตัวเลขบอกเกียร์ให้
อืม เพราะฉะนั้นเรือนไมล์ที่เพิ่มมานี่จอได้จอสีที่เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้
ครับผม ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับผมเป็นลูกศรสีสีครับผมอ่าฮะ
ส่วนความคลาสสิกก็ยังมีอยู่นี่
ใช่ก็เป็นเรือนไมล์ปกติ
มีกวาดแล้วก็พวกแสดงสถานะต่าง
แล้วก็ ใช่ถูกต้องอ่าถ้าหน้าจอเล็กก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขไมล์รวม
ๆ อื ม
trip A trip B ครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวบอกน้ำมัน
อ่าแถบน้ำมันดูชัดเจน
อ่ะครับผม อ่าฮะนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวก้านเบรกก้านคลัตช์ที่เป็นเม็ดมะยมภาษาเราเรียกกันนะเม็ดมะยมก็คือเป็นก้านปรับระดับได้ในเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อความกว้างและกันของนิ้วแต่ละคนไม่เท่ากันเราก็สามารถหมุนแล้วก็ปรับให้มันอยู่ในเรื่องของความเรื่องของความกว้าง
อ่าใช่ อืม อ่าถนัดแบบไหนชอบแบบไหน
อ่าครับผมถนัดแบบไหนใช่หมุนปรับได้เลยครับผมอันนี้อ่าฮะ
อ่ามีมาเขาเรียกว่ามีปรับมาให้
ใช่ครับผมอ่าฮะแล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งครับผมก็ตัว ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้อ่าตัว
เอ้ยนี่ตำแหน่งอยู่
ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้จะเป็น Type C
อ่าไทซีแล้ว
อ่า Type C ให้แล้วนะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C ให้แล้ว
โอ้ซ่อนอยู่เฟี้ยวมาก
นะครับผมซ่อนอยู่ตรงนี้อ่าฮะนะครับผมก็สามารถติดตั้งในเรื่องของตัวมือที่จับมือถือเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่าฮะ
อ่าได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยพอมันเป็น handlebar เงี้ยพวกที่จงที่จับเมาส์มันมีเพียบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผม ใช่หรือว่าจะจับกับตัวกระจกก็ได้แล้วแต่เลยอ่าฮะนะครับผมอันนี้
แล้วซ่อนอยู่นี่ อ่า ก็ดีซื้อสายสั้นๆ
ใช่
ไม่ต้องยาวเกะกะเฮ้ย
อ่าได้ครับผม
เออนี่ผมไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นใน เป็น Type C
แล้วก็
ครับผม
แน่นหนานะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบแผ่นยางเปิดปิด
แน่นหนาแน่นหนาแน่นหนาครับผม
นี่เป็นแบบเนี่ย
ใช่ใช่ ครับผมอ่าฮะ
ก็อันนี้ก็เอาไว้กดดูพวกต่างๆอืม
ใช่ครับผมถูกต้องครับผมตัวนี้
แล้วก็ด้านหลังช่วงล่างเป็นยังไงบ้างฮะเจนนี้
ช่วงล่างเนี่ยเป็น โช้คนะครับผม telescope นะครับผมถ้าถามว่านุ่มไหมสำหรับผมในรถของสไตล์คลาสสิกค่อนข้างนุ่ม
อืม
เพราะว่าด้วยเครื่องยนต์เนี่ยสามห้าศูนย์ไม่ได้แรงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบามากจนเกินไป
อืม
ทำให้การขับขี่นุ่มนวลอยู่
ก็สบายๆเลยด้านหน้าหลังหลังก็โช้คคู่
ใช่ ถูกต้องครับผมอ่าฮะแถมยังมีที่จับสำหรับยก
เออ
ได้ด้วยอ่า
เมื่อกี้ได้ใช้จริงเพราะเพราะรถมันมีทั้งขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่
อ่าฮะ ใช่ขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่ครับผมอ่าฮะ
เมื่อกี้ผมตั้งถ่ายรูปเนี่ยนี่
ก็ใช้ยกได้เลยนะครับผมอ่าฮะ
ปึ๊บนั่นเลยเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
อาจจะมีน้ำหนักนิดหน่อยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลกรัมเพราะว่า body ทุกส่วนเนี่ยทำมาจากเหล็ก
อ่า
ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นใช่อ่าบางคนหน้าหลังก็เหล็กนะครับผมอ่าฮะคลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก แต่ข้อดีก็คือแข็งแรง
แข็งแรงครับผมทนทานเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดข้อหนึ่งว่าถ้าคนอินเดียเขาใช้ไม่รักษาแล้วเนี่ยเรื่องรักษารถเนี่ยผมว่าเชื่อว่าคนไทยรักษารถอยู่แล้วแน่นอนครับผม
ว่าถ้าเขาใช้ที่ประเทศเขาได้เนี่ยโห
ใช่ ถูกต้องอ่าฮะ
อาการหนักอย่างนั้นยังผ่านมาได้
ใช่เพราะฉะนั้นที่เมืองไทยไม่ต้องห่วงเรื่องอึดถึกทนแล้วกันใช้คำนี้อ่าฮะ
อืม แล้วบริเวณไอ้สองข้างสองฝั่ง
อ่าพวกตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวในชุดของตัวพวกแบตเตอรี่
อ่า service
ต่างๆนะครับถุงถุงเครื่องมือใช่ครับผมอ่าฮะแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกลองแล้วก็มีช่องใส่เอกสารนิดหน่อยอ่าครับผมอ่าฮะ
อืม อืม ก็ไม่ได้ใหญ่มากไว้เป็นฉุกเฉินเสียบได้เปิดได้
ใช่ครับผมเสียบเปิดได้เลยครับผมอ่าฮะแล้วก็สามารถติดตั้งกระเป๋าข้างได้แต่ทีนี้กระเป๋าข้างของของของทางบ้านเราที่เขาขายของทางแบรนด์
อืม
Royal Enfield เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าข้างที่เป็นกระเป๋าข้างพลาสติกแบบนี้
อ่า
อ่าครับผมแล้วก็จะมีฝั่งเดียวด้วยเพราะเนื่องจากว่าดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาจากทางอินเดีย
อืม
ซึ่งคนผู้หญิงอินเดียเนี่ยเขาจะใส่สาลีเขาจะนั่งข้างเพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ใส่ได้แค่ข้างเดียวไม่สามารถใส่อีกข้างหนึ่งได้อ่าฮะ
อ๋อ ใส่สาหรีเพราะอะไรไม่งั้นเข้าล้อก็
อ่า ใช่อ่าฮะ
สนุกสนานเป็นหนังภารตะเลย
นะครับผมอ่านะครับผม
อ๋อ
อ่า
มีจุดประสงค์มีที่มา
ใช่ใช่แต่ว่าที่ของของทางของทางอินเดียเนี่ยตรงตรงฝั่งช่วงของทางฝั่งหลังนะครับผม
ครับ
ด้านด้านฝั่งฝั่งซ้ายตัวเนี้ยอ่าฮะมันจะเป็นมันจะเป็นตะแกรงเพื่อป้องกันสาลีเข้าไปพันอ่าแต่ถ้าบ้านเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม อ่าเพราะว่า
ครับผม
เอาออกสวยงามขึ้นด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมดูเปลือยๆโล่งๆหน่อยอ่าฮะครับ
อืม อืม ล้อนี้ก็ดีนะได้เป็นล้อแม็กก้าน
ใช่ครับผมอ่าก็ในเรื่องของตัวคลาสสิกเนี่ยก็จะมีให้เลือกระหว่างล้อแม็กกับล้อซี่ลวด
กับล้อซี่อืม
ใช่แล้วแต่ว่าลูกค้าสนนแบบไหนถ้าถามผมก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอย่างเช่นล้อแม็กก็ข้อดีก็คือ
อืม
service ง่ายแต่ข้อเสียก็อาจจะไม่มีความสวยงามในเรื่องของ
อ่า อ่ะ
คลาสสิก
ถ้าบางคนชอบคลาสสิกจ๋าๆอาจจะแบบ
อ่าต้องเป็นล้อซี่ลวดนะครับผมส่วนล้อซี่ลวดก็อย่างที่บอกก็คือความสวยงามในเรื่องของคลาสสิกแต่ว่าก็จะมีข้อเสียก็คือมันจะมียางใน
อืม อ่าใช่แต่คราวนี้เป็น
แค่นั้นเองครับผม
tubeless แล้ว
ใช่ครับผมถูกต้องอ่าฮะ
อ่าแล้วแต่ ถ้าถามผมใช้ทุกวันจริงๆผมว่ามันก็สวยในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมอ่าฮะ
เดี๋ยวผมขอลองคล่อมดูหน่อยนะพี่ยุทธนะปึ๊บนี่
ได้เลยครับ
สูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะฮะ รองเท้าทั่วไป sneaker
อืมสบาย
เนี่ย เนี่ย
อ่า
ถึงถึงเลย อ้วนๆอย่างเงี้ยอย่างสบายเลย เบาะนุ่มนะ หมายถึงคือมันกระชับไงเข้ามาแม่บางที
กระชับ
ถ้ายิ่งสมมติซื้อไปใช้ไปเดี๋ยวมันจะเข้าที่เข้าทางกว่านี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมแต่ว่าอ่าก็อาจจะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าระหว่างการนั่งเนี่ยช่วงช่วงช่วงขาเนี่ย
ครับ
มันจะกว้างออกไปทำให้คนคิดว่ามันดูสูงแต่จริงๆแล้วมันไม่สูง
อ่า ใช่ มันมัน
อ่าครับผม
มัน ตามความจริงนะ มันก็ได้อ้าขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าอันนี้มันเบาะตอนแล้วมันแบะรับ
ใช่ครับผมถูกต้อง ครับผม
เพราะที่จริง อ่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะ เต็มเท้ากว่านี้ใน
อ่าใช่
ในแง่นั่นแต่ว่า
ครับผม
ตัวรถจุนถ่วงน้ำหนักมันอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรยืนเต็มเท้าได้
ถูกต้องอ่าฮะ
นี่ ถังก็มีกันมาแล้วให้นะ
ใช่ครับผม
เข้าที่เข้าทาง ก็หนักไม่ ไม่ถึงสองร้อย ร้อยเก้าสิบมันก็โอเค
ไม่ถึงครับร้อยเก้าสิบห้ากิโลกรัมครับผมโดยเฉลี่ย
เนี่ย คุณผู้ชมพิมพ์มาได้นะว่าผมเท่อะ แซวแซว อืม อันนี้ก็ท่อเดิมมาอย่างนี้เลย
ท่อเดิมมาอย่างนี้เลยครับผมก็จะเป็นตัวสีดำเครื่องสีดำ
อืมแต่ถ้าเป็นสีอื่นก็จะ
อ่าฮะ ถ้าเป็นสีอื่นก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวในล้อของตัวอ่าล้อซี่ลวดแล้วกันถ้าล้อซี่ลวดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเงินท่อเงิน
ครับ อ่า
ให้ดูคลาสสิกรับกันไปครับผม
อันนี้ด้วยกระจกข้างได้ไหม
ใช่กระจกข้างก็เป็นสีเงินด้วยครับผม
อืม มันก็จะรับกันกับสไตล์เนาะ
ใช่อ่าฮะ
เออ เท่ๆเลย อย่างนี้
แต่ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัว Triple เนี่ยจะไม่ได้มีทุกรุ่น
อ๋อเหรอครับ
อ่าครับผมจะมีแค่อ่าสองรุ่นสองราคา
อืม
อ่าฮะราคาที่สามกับราคาที่สี่ส่วนราคาที่หนึ่งกับราคาที่สองจะไม่มี
เดี๋ยวไปสรุปเรื่องราคาตอนท้ายสั้นๆให้ฟัง
อ่า ครับผม
อืม แต่ก็มีดีกว่าไม่มีนะ แต่ถ้าบางคนชอบรู้สึกไม่มีก็แล้วแต่
ใช่ครับผม
ตามคุณเองนะครับ เออ โอเค รถมีน้ำหนักถังก็ดูแบบ พอดีพอดีไม่ได้เกะกะอะไร จะได้ไม่มีคนซ้อนแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้
ซื้อไปเดี๋ยวหาคนซ้อนได้แน่นอน
อุ้ย จะไปติดเท่เดี๋ยวผมถ้างั้นอ่ะ โอ้เนี่ย ขาตั้งฟื้บ มีขาตั้งคู่จอดบ้าน service ได้ service ง่าย
อ่าใช่เราสามารถล้างโซ่ล้างเคลือบโซ่ได้เลยเพราะมีขาตั้งคู่อยู่แล้ว
อืม แล้วแล้วอย่างปัจจุบันฮะ
ครับผม
อย่างตอนนี้กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาสนใจรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะ
ครับ ครับโอ้โหตอนแรกเราคิดเลยว่ารถคลาสสิกก็ต้องเป็นผู้สูงวัยหน่อย
นั่น อ่า
ตอนแรกนะแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับผม
ซึ่งไม่ผิดนะผู้สูงวัยก็คือลูกค้าเหมือนกันแต่ว่า
อ่าใช่ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกเพศทุกวัยเลยผมใช้งานอย่างนี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งวัยรุ่นก็สามารถเอาไปทำ
อืม
custom ได้อ่าฮะเพราะแน่นอนครับผมเป็นพวกโอสคูลก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยทำได้หลาย
อืม อ่า
รูปแบบมากก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกเพศทุกวัยแล้วกัน
อืม อ่า
ใช้คำนี้แล้วกันครับผม
เพราะก็ถือว่าได้เครื่อง เครื่องใหม่
ถูกต้องได้เครื่องใหม่แล้วก็หนึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะมัน daily use ใช้งานได้ทุกวันประหยัดน้ำมันคนก็หันมาเล่นกันเยอะมากขึ้นแล้วก็ด้วยราคา
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ยุทธพาไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าคลาสสิก สามห้าศูนย์ น่ะ อย่างที่บอกมันมีในเรื่องของหลายราคาหลาย option แต่ละคันเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะเราเริ่มต้นที่คันใกล้ตัวคันนี้ก่อนเลยฮะ
ครับผมคันแค่ตัวคันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับผมก็คือตัวเนี้ยที่มี option ต่างๆในเรื่องของไฟ เลี้ยวนะครับผมหน้าหลังแล้วก็ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็จะมี triple นะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ปรับระดับได้นะครับผมตัวนี้จะเริ่มอ่าตัวนี้จะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผมห้าร้อยบาท ครับผมอ่าหนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อยบาท
อ่าก็คือ ไฟเลี้ยว
อ่า
ไฟหน้าไฟเลี้ยวด้านหลังไฟเบรก
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็นี่อย่างที่บอกปรับระดับได้นี่เป็น option
ใช่อ่าฮะครับผมถูกต้องนี่คือเป็น option ของตัวนี้ราคานี้ครับผม
อืมได้ครับอ่ะเราไปดูตัวอื่นกันต่ออ่ะ
อ่า ครับ ครับผมก็มานี่ครับผมที่เมื่อกี้เกิดราคาไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็คือสีนี้เลย
อ่ะ เนี่ยเริ่มต้นเลย
นะครับผม ใช่ตัวเริ่มต้นเลยสีนี้ก็อย่างที่บอกก็คือ เห็นด้านข้างก็คือจะเป็นเครื่องเงินล้ออ่าเครื่องเงินล้อซี่ลวด
อ่า
นะครับผมท่อเงินนะฮะ
คลาสสิก
อ่าคลาสสิกจ๋าๆเลยตัวนี้จะไม่มี triple ให้
อ่าอู้แต่ก็
อ่าจะไม่มี triple ให้
ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะเพราะก็เหมือนได้โลโก้มันก็
อ่า ใช่ ใช่ครับผมใช่แล้วก็จะเป็นก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ไม่สามารถปรับระดับได้
คลาสสิกดี อ่าเป็น
อ่าฮะ
ธรรมดาแบบปกติ
ถูกต้องใช่ครับผมแล้วก็จะมีแค่เป็นไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี เท่านั้น
อ่า
ไฟเลี้ยวหน้าหลังจะไม่ใช่ แอล อี ดี
อ่าก็คือ
ครับผม
การเบรกตรงนี้ไม่มีในเรื่องของ option
อ่า ครับผม triple ไม่มีครับผม
แล้วก็
ไฟหน้าแอล
เป็นแค่ไฟหน้าแอล
อี ดีอย่างเดียว
อี ดี ที่เหลือก็คลาสสิกเลย
แล้วก็ที่เหลือก็คลาสสิกเลยครับผม
นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะเพราะว่าจริงๆด้วยสไตล์ผมมองก็มองว่าก็
ครับอ่าฮะแล้วก็เป็นตัวถัดไปครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา
มองผ่าน
หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่าฮะขยับขึ้นมานิดนึงก็คือดีไซน์เหมือนจะเหมือนตัวแรกหมดเลยทุกอย่าง อ่าฮะเพียงแต่ว่าแค่แตกต่างกันที่สีที่เป็น two-tone
อ
ครับผืมอ่าเป็นสี
ม
two-tone ด้วยแล้วก็เป็นสี matte นะฮะครับผม
อ่า สีด้านสี two-tone อ่ะคน
อ่าฮะ พูดง่ายคือคล้ายๆลายพรางหรือลายทหารนั่นเอง
แบบทหารคลาสสิกนะอย่างนี้เออเพราะบางคนชอบบางทีอยากบางคนซื้อไปอยากจะไปทำสีอย่างนี้
อ่าใช่ครับผม อ่าฮะ ครับผมอ่าฮะแล้วก็ที่พิเศษของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นโลโก้ตัวนี้ โลโก้ของเขาเนี่ยพิเศษหน่อยก็คือจริงๆแล้วโลโก้ตัวนี้จะใช้โลโก้เดียวกันกับตัวเอ่อเพกาซัส อ่าฮะซึ่งซึ่งคลาสสิกห้าร้อยเพกาซัสเนี่ยจะเป็นคลาสสิกที่เอ่อเป็นพลร่มที่โดดลงมา
อืม อ่า
ตอนทำสงคราม อ่าจริงๆครับผมอ่าฮะแล้วก็ตัวเลขข้างถัง
จริง
นะครับผมตัวนี้จะไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละคัน
ๆอ๋อซึ่งแล้วแล้วมันอ้างอิงกับเลขตัวรถไหมหรือไม่เป็นแรนดอม
ไม่ครับเป็น random ครับผมอ่าฮะซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นถ้าถ้าเกิดแรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นเลขของหน่วย
อ๋อโห อ่า
อ่าครับผมอ่าฮะแต่ว่าแต่ละคันเนี่ยตัวเลขตรงนี้จะไม่ซ้ำกันเลยเพราะฉะนั้นก็แค่
อืม
จะมีปัญหาเรื่องเดียว <laughs> ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อไปแล้วพี่ชอบเลขตรงนี้สวยแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปถังถังบุบถังเป็นรอยแล้วพี่ต้องการเบิกถังใหม่
อ่า
มันจะไม่ได้ตัวเลขนั้น
อันนี้ไม่ได้แล้วแต่แรนดอมมาอีกรอบนึง
ไม่ได้แล้ว อ่ะ random ใหม่อีกรอบครับพี่
ข้อดีคือก็ได้ไปซื้อหวยใหม่
ใช่
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมี detail มี
<laughs> นะครับผมอันนี้อ่า อ่า detail detail ของเขานิดนึงอ่าฮะ
อ่า
ในส่วนของตัวตัวเลขอ่าฮะแล้วก็อันนี้ครับผมสัญลักษณ์ที่ผมบอกเปกัสซัส
เอกสารอ่าใช่
ใช่ครับผมอ่าฮะนะครับผม
แล้วด้านหน้าก็จะมีรูปธงนะ
อ่าใช่ถัดมาครับอีกคันหนึ่งครับผมก็จะเป็นดำด้านเลยนะครับผมราคาจะเท่ากันกับสีเทาที่พูดไปเมื่อสักครู่ก็คือ
อืม อ่า
หนึ่งแสนหกหมื่นกับห้าร้อยบาท
เนี่ย
อ่าฮะครับผม
ตัวตัวมีของ
อ่าตัวมีของอ่าอย่างที่ผมบอกตัวมีของก็จะมีในเรื่องของการเบรกการคลัตช์อ่าฮะ triple อ่าฮะไฟหน้าหลัง
อืม
แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี
อ่
อ่าฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวดำทั้งคันจริงๆนะครับผม black ทั้งคันเลยแม้กระทั่งโลโก้ด้านข้างเนี่ยก็เป็นสีดำเหมือนกัน
ดำเลย all black หมดเลย อ๋อ
ทั้งหมดทั้งมวลเลย
ไม่ต้องไปทำเพิ่มบางคนชอบแบบอยากได้สีดุดุอันเนี้ยดุมาเลยแล้วก็
อ่าฮะ อ่า ใช่ ถูกต้องอ่าฮะ ครับ
ถ้าถามผมบางคนก็อาจจะชอบนะถ้าวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอยากได้
ใช่อ่าฮะ
มีเทคโนโลยีดูค่าอะไรต่างๆได้ไฟขอเป็น
ใช่อ่าฮะ
แอล อี ดี นิดนึงใช้ทุกวันจริงๆอ่าแล้วก็อ่ะปรับมาให้แล้วมีมาแล้วแล้วสีอ่ะผมว่าเออวัยรุ่นน่าชอบสายดุๆอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้องครับผมอ่าฮะ ใช่ อ่าฮะสายดุดันนะครับผมอ่าฮะครับผม
อ่า ได้เป็นล้อแม็กซึ่งก็จะแตกต่างกันอ่า
ถูกต้องครับผมอ่ะถัดมาอีกคันหนึ่งครับผมราคาสุดท้ายครับผมราคาหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อือหือ
บาท
อันไหนแพงกว่ากันนะ
อันนี้แพงกว่า
แพงกว่า
อ่าแพงกว่าอ่าฮะนะครับผม
อ่า
หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แพงกว่าตัวนี้
อืม
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
อ่าฮะก็จะได้เป็นสีเขียวโครมโครมเขียวแล้วแต่เรียกอ่าฮะนะครับผมแล้วก็
อ่า มันก็มีเป็น
อ่าแล้วในสีของตัวสีเขียวตัวนี้จริงๆถ้าถ้าเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น texture ของตัวประกาย
อ่าใช่มันจะเป็นประกายเป็นเหมือนสะท้อน
นิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่าเป็นเหมือนสะท้อนนิดนึงเป็น glitter นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ triple นำทางเหมือนเดิมนะครับผมก้านเบรกก้านคลัตช์ปรับระดับได้นะครับผมไฟเลี้ยวหน้าหลัง
อืม
แอล อี ดี แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี
อ๋อ
อ่าฮะครับผมพูดง่ายคืออย่างที่ผมบอกมันมีทั้งหมดสี่ราคา
ครับ
สองราคาเนี้ยก็จะได้ของครบครัน
อ่า
ครับผมอ่าฮะ
ในสองในสองสไตล์ผมเข้าใจแล้วเพราะพี่ยุทธอธิบายพอพาไปดูเนี่ยก็จะมีตัวเริ่มต้นคลาสสิกเลย
อ่าฮะ ครับผมอ่าคลาสสิกเริ่มต้นเลย
แล้วก็จะเป็นตัวที่มีเหมือนแบบว่า
ใช่ signature นิดหน่อยอ่าครับผม
signature นิดนึง ไม่เหมือนใครใครชอบสไตล์มี character
อ่าฮะ ครับผมอ่า
แล้วก็
เป็นตัวรองท็อปกับตัวท็อปแต่ว่าแตกต่างกันที่สีแล้วก็ตัวของตัวรถอย่างที่บอกก็จะมีคนละสไตล์อ่าเครื่องดำท่อดำเครื่องเงินท่อเงิน
ใช่คนละสไตล์คนละสไตล์ อ่า
ล้อแม็กล้อซี่ลวด
ซึ่งก็จะแล้วแต่คนชอบตามการใช้งาน
อ่า ใช่แล้วแต่คนชอบครับผม
อืมเคลียร์กันไป
ทั้งหมดห้าสีสี่ราคาจำง่าย
ก็ลองมาดูจริงๆว่าแล้วแต่ใครชอบอ่ะแล้วถ้าอย่างตัวท็อปผมจะผ่อนเนี่ยเริ่มต้นต้องประมาณสักเท่าไหร่
ๆครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย
มันบวกมาอีกนิดเดียว
ของเราบวกมาอีกนิดหน่อยบวกมาอีกนิดหน่อยก็คือจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่ประวัติของผู้ซื้อเป็นหลักฟรีดาวก็ได้
อืม
อ่าฮะครับผม
มาโล่งๆเลยมากับบัตรประชาชน
มาโล่งๆเลย ใช่ครับผมอ่าฮะ
พูดง่ายๆอย่างที่ตัวเริ่มต้นน่ะผ่อน สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจริงๆราคา
ใช่ครับผม ไม่หนีกัน
เพิ่มมาไม่หนี
ไม่หนีกันครับผม
สุดท้ายมามาดูก่อนชอบสีไหนชอบยังไง
ใช่
คุยกันได้ฮะและนี่ก็คือ
เราเป็นคนเลือกรถไม่ใช่รถเลือกเราอ่า
ใช่ คำนี้ไงต้องซื้อแต่ว่าตอนนี้กระเป๋าตังค์จะเลือกเราหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าสำหรับซีรีส์คลาสสิกสามห้าศูนย์อย่างที่บอกพามาดูแล้วนะข้อแตกต่างเป็นอย่างไรบ้างไปเราไปสรุปตอนท้ายกันครับผมพี่ยุทธลองขี่แล้วแน่นอนแหละ
อ่าครับผม
ขี่ทั่วไปขี่ออกทริปใช้งานความเร็วประมาณเท่าไหร่ได้ฮะครั้ง
ครับผม คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าด้วยดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเนื่องด้วย เครื่องยนต์เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยแล้วก็ดีไซน์ที่เขาออกแบบมาในรูปแบบของเบรกแล้วกัน
ครับ
ผมแนะนำเบรกช่วงล่างเนี่ยก็คือความเร็วเนี่ยเฉลี่ยได้แล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
อ่าฮะครับผมซึ่ง
ไม่สั่นกำลังดีไม่ไม่สะท้าน
ไม่สั่นครับผม ไม่สะท้านแล้วก็ไม่ต้องเค้นด้วย
อ่า
สามารถไปได้เลยอ่าฮะ
ไปตามรอบค่อยๆเตะเกียร์ไปอืม
ไปตามรอบได้เลยครับผมอ่าฮะแล้วก็ค่อนข้างท่าขับขี่ค่อนข้างสบาย นุ่มๆ ชิวๆอ่าครับผม
อ่าใช่เมื่อกี้นั่งมัน แฮนด์มันก็เยื้องๆมานิดๆเหมือนแบบมันไม่ต้องก้มไม่ต้องอะไรมาก
อ่าฮะ ครับเหมาะสำหรับคนที่อยากขับขี่สายเดินทางก็ได้
อืม
ขับขี่ท่องเที่ยวไกลๆก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดขับขี่ท่องเที่ยวไกลๆก็จะแนะนำในเรื่องของ
อืม
เลนส์ของเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง
อ่า
ทำการบ้านให้ดีหน่อย
นิดนึง
อ่าแค่นั้นเองครับผมแล้วก็ขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้
อื
อ่าฮะได้หมดเลยใช้งานได้หมดเลยทุกอย่าง
ม เฟียวๆนะก็ภาพรวมถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่น
ครับ ครับ
ผ่อนสบายกระเป๋าคุณได้เครื่องบล็อกใหม่รถมาปีนี้แน่นอนแล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของราคาและก็แนวทางในการ custom เนี่ยนี่ก็ไปศึกษาหรือว่า นึกอะไรไม่ออกฝากร้านกันสักนิดนึงครับ
ได้ครับผมก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมก็เข้ามาชมตัวจริงได้ที่ Royal Enfield พระรามห้านะครับผมหรือสามารถ inbox เข้ามาก็ได้ที่ Facebook ของเราเลยครับ
อืมได้เลยฮะมีให้ทดลองขับขี่
อ่าฮะ มีครับผมมีให้ทดลองขับขี่ครับผมสามารถมาทดลองขับขี่ได้ทุกวันเลย
อ๋อ
ครับผมเปิดทุกวัน
ยอดเลยก็ เฟี้ยวเลยฮะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่วันนี้พามาให้ชมครับหลังจากงานเปิดตัวแต่ถ้ามาที่เนี่ยมาดูก็มีหลายสีหลายสไตล์มาสอบถามพิยุทธถามคนนู้นคนนี้ได้เป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกราคาค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณมาลองขับขี่มาลองจับสัมผัสตัวจริงดูแล้วก็จะได้รู้ครับวันนี้ผม
ครับ
Mac Action ขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของนิตยสารวาไซด้วยครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ